โอเค ทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับ eFootball กันอีกเหมือนเดิมนะสำหรับวันนี้เราจะมาเปิดแพ็ค Player of the Week ดีกว่านะ ซึ่งเอาจริงนะเปิดเนี่ย เปิดนักเตะ Player of the Week กับผมไม่ค่อยทำคลิปเลยนะ แทบไม่ได้ทำเลยอ่ะเพราะว่ามันไม่มีตัวที่ผมอยากได้นะ แต่ว่ารอบนี้มันมีตัวที่ผมอยากได้นะ แต่ผมไม่บอกหรอกว่าตัวอะไรก็มาดู stat คร่าวๆดีกว่ามาเริ่มที่ฮาแลนด์เลยฮาแลนด์สไตล์ Fox in the Box อืมอยากได้หรือเปล่านะ stat คร่าวๆ finishing เก้าสิบหก เลยนะ ลงทีมก็น่าจะ เก้าสิบแปด วิ่ง แปดสิบเจ็ด boost ก็น่าจะ แปดสิบเก้า บวกกับอีเทนฮาร์อีกก็น่าจะ เก้าสิบ เอ่ออัตราเร่งก็ แปดสิบสาม อืม physical contact สองเท้านะฮาแลนด์ล่างนี้form Unwavering ส่วน boost ไม่ต้องดูหรอก skill ก็ฮาแลนด์ก็ skill เหมือนเดิมแหละมี super sub มาตัวต่อไปก็เป็นจูด hole player อืมอยากได้หรือเปล่านะ ตัวนี้ stat คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยเขียวเขียว defense ก็กลางๆนะ speed อาจจะช้าไปหน่อยนะสำหรับผมไม่ถือว่าไวมากนะ stamina ดีจูดมันสองเท้าอยู่แล้ว form Unwavering เป็น special double touch มี interception fighting spirit ตัวต่อไปก็จะเป็นพี่หนุ่มข้าวของเรานะดีแคนไรส์สไตล์ box to box เหรอโหมาหลังๆนี่เปลี่ยนเป็น box to box แล้วนะ stat คร่าวๆดีแคนไรส์นี่ก็เก่งอยู่นั่นเนี่ย แต่ว่าวิ่งช้าไปหน่อยนะ form Unwavering แล้วโอเค ส่วน skill ก็ โอเค ประมาณนี้ไม่ได้มี double touch ไม่ได้มีMarseille turn โอเค ตัวต่อไปเป็นเตโอเฮอร์นันเดสตัวนี้ขอออกตัวเลยว่าไม่อยากได้ ไม่เอาเลยเตโอ fullback finisher ข้ามไปเลย ตัวต่อไปบูโน่กิมาไรส์เหรอ Orchestrator stat ก็อุ้ยเกมรุกเกมรับก็โอเคนะ speed ช้าไปหน่อยกิมาไรส์ไม่ใช่ตัววิ่งไวอยู่แล้ว stamina ก็เยอะอยู่form Unwavering อืมเท้าสี่เท้าหนึ่ง skill ก็เกมรับก็พอมีอเล็กซานเดอร์บาสโตนี่เหรอ extra front man เกมรับน้อยไปหน่อยนะ speed เจ็ดสิบแปด ก็ไม่เยอะนะ บาโตนี่นี่เฉยๆนะ skill เกมรับก็ไม่ครบนะ ต่อไปนี่แหละทีเด็ดทุกคนตัวนี้แหละที่ผมอยากได้ออโซลีนี่เนี่ยมันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ผมค่อยไปหาข้อมูลสไตล์ creative playmaker นะ ปีกได้หมดโอเค ปีกขาดปีกซ้ายต่ำอืม เอ เอ็ม เอฟ ไม่ได้แต่ เอ เอส ได้ ผมเอาไปเล่นปีกได้แล้วส่วน stat ก็ดูดีผมอยากได้นะถึงมันจะไม่ได้แบบว่าเปี้ยงป้างอะไรแบบนี้มันส่งไม่ดีไม่เอาไม่อยากจะส่งแล้วปีกตัดยิงดูดิ speed โอ้โห stamina ยังไม่เป็นไรน้อยไปหน่อย โอ้โห เท้าหนึ่งก็ได้อยู่ไม่เป็นไร แต่มันมีdouble touch ไง แล้วดูดิ มันมี skill เปิด มันมี skill ยิง มี fighting spirit มี first time shot มี long range มี rising long range curler อีก เนี่ยตัวจบตัวจบของแพ็คนี้เลย แล้วก็โอนาน่าโอนาน่าก็อยากได้ เพราะว่าแหมปกติผมก็บ่นๆไว้ซะเยอะเหมือนกันนะ ตอนแบบว่าผมนั่งดู แต่ก็อยากได้อะตอนนี้เขาเก่งแล้วไง ก็ไอ้สามตัวล่างผมไม่เอานะผมไปส่อง stat มาแล้ว ก็ไม่ต้องเสียเวลาหรอกก็ไปเลยทีแรก ผมขอไอออโซโลนดีนี่อะไรนั่นน่ะ มาไหมเอ้ย อย่างนี้อาจจะได้นะ มันไม่มีบอลลงบอลลูนอาจจะได้ตัวไม่เก่งมาก มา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 มันดูลีกอะไรยังไม่รู้เลยอ่ะ ฮึบ โอ้ไอจูดไม่เอาไม่เอาไอจูด แต่มามามาก็โอเคแต่ก็อย่างน้อยก็ โอเคอะ แต่ไม่เอาจูดี้โหอยากได้โอโซโลลีนี่อะไรนั่นน่ะมาต่อ ฮึบ เฮ้ย ไอ้นี่แถวล่างหรือเปล่าวะเนี่ย ไฟเฟยอะไรไม่มีเลยนะ ฮึบ ฮาแลนด์เหรอมึงบ้าหรือเปล่าไม่เอา โอ้ตัวท็อปนี่ขาดไลท์นะขาดไลท์ตัวเดียวเลยนะ โอ้โหไม่เอาดี ฮาแลนด์โหไม่เอา โอ้ขอเหอะขอไอ้ไอ้เนี่ยมาเหอะ โอโซลีนี่โอโซลีนี่อืม อยากได้ตัวนี้อ่ะ บอลลอนย่าเหรอ ไป ไม่เอานะไม่เอาไลซ์มานะ ไม่เอาไลซ์มานะ เป็นอิตาลีอิตาลี โอ้ อะตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่มันตัวล่างอันนี้โอ้โอ้โห ทองมันเหลือผมไม่ได้ตัวที่อยากได้นะเอามาเปิดอินเตอร์หน่อยแล้วกันเผื่อจะได้เราตะโล เฮ้ยโอ้โหผู้มาแต่ skip ไปเถอะไม่ต้องดูหรอกโอเคดาเมียนนี่ไง ไปอีกตัวเอาให้ทองหมดเลยไม่ได้ใช้แล้ว ฮึบไปโอเค มา ผมไปเล่นมาแล้วไปเล่นอีเวนต์มาแล้วได้ฟรีทีนึงก็ไม่ต้องพูดเยอะไปเลย ออสโลลินี่ ออสโลลินี่ต้องมาแล้วไหมอ่ะเฮ้ยอย่าไฟเยอะไม่อยากได้ตัวโหดๆไม่อยากได้ตัว stat เยอะ ฮึบ ลีกวัน โธ จบกัน ตัวนี้ก็ คุณประโยชน์ของมันก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละ โอเคทุกคนก็จบไปนะสำหรับการเปิดแพ็ค Player of the Week นะซึ่งตัวที่ผมอยากได้ก็ไม่ได้นะผมได้มาเป็นฮาแลนด์กับจูดเนี่ย ไอจูดจูดผมไม่น่าจะรีวิวนะแต่ฮาแลนด์ผมอาจจะลองรีวิวดูนะก็โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กด subscribe ผมนะครับคำพูดคำจาอะไรที่ไม่เหมาะสมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ไว้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ